Welcome back to my YouTube channel Mobile Zone. โอนอลยองซันเกเซโอนึนมันฮึนบันดิลี่จีดันเยอุน2026นยอนยอง Vivo V29 Pro 5G โมเดลอุนกิปปี้ไอลิบูฮาเอบเยโอโกแฮปนิดา มาเอ็นยอนเซียเมดอปอนซียันเกเซโอดายังแฮนบูลาเอ็นดอกาชิยองเฮดยองแจงเฮโกอิสจิมันไอเบียน vivo อุยซาลาวปิอุลายาชิวซิบึนเจลจังเกเซโอโดเทอร์กี้มันฮึนกวนซิมอบาตโกอิเซอุนิดาดีเจนซองหนึ่งคาเมล่าบาเอเตโอลีกุลิโกซิเลียซายงเกมเคคาจิเยโอลิโอบูนิกันกึมแห่ฮันโมเดอุนบูบูนอลโซเยเอตอียาชิฮาเอเดลิวเทนิยองซังเคคูทิเคคาจิซิชองนีจูเซโยมอนจิโอดิเจนบูติโอซาวปี้โอโบมยอน Vivo V29 Pro 2026 New ENC Deboda Wood Sin Selyondo N Gok Sian Hayong Tawa Dio Yao Bajin Badayol Gajiko Iseupnida โซน JWL เซอุนทีแทซังดังกี้กาบายอบโกมูบาเอลลอนซอกาโจฮาโอไลซายองกาเอโดบูดามีจิโอเซอุปนิดาฮัมยออึนมูกวางจิอุลาซิลอซายงมีจิมูนิเจอุยมัจจิอันโกพืลิมยอมนิวคามอวักซิลเฮชอนดาวแฮปนิดาคอนลีโอออฟยอนโดโอแหอึนฮันชึงดายังแฮจายอเซียมยอเทอร์กี้ปาลันเกียยอลุยซาเอกซังกึนบีเช่ทีทาร่ามิเมียวเฮดบายอนวาไฮโบนึนจาเอมิกาอิเซอุนิดาชอนมีเอนุยเบเคเลอุนเจอุยโบอิจิอันฮอลชองโดโลยาวบาจิโกวัมยอนโมลิปกามีวักซินลีออนลากาเซอุนิดาดายูมึนดิเซอุปุไลอิบนิดา Vivo V29 Pro 2026 อี1 6.8 อินชี AMOLED Panioli แท็บจาเอโดโออิเซียมยอ144 Hz อุยบูเดววาวจูซายโยกว่า 1.5K โกให้สั่งดูดีโอกบูนเซอุกุโลลินาจายปีอุนลิเซโอโดแมคเคววาวอุมจิจิเมอุนยองมอมฮาวสุอิเซอุนิดา ซาเอแกมพโยฮยอนโดซังดังกี้ชองวากาโกแสงแสงนี่ซาจินพยอนจิบินายองซังซิชองซีโดมันจกโดกามาเยอนอกุบนิดายาโอซิอินซองดูทีทีดับลิวิโอนาแฮสบิทอะแหลอิโซโดวัมยออโตเยโอเชตโบสุอิเซอุนิดาซองหนึ่งบูบูนิโซโดโอแลโมเดเลอุนซังดังกี้แกงลายอกแฮปนิดาขีซิน5นาโนเมตรจิบานุยพูลอเซเซโอลอแทบจะฮัมยอนซิโอบายอลกวนลิวัตชอนลายอกเฮียวยูลี่เคยเฮียงซังดูโอเซอุนิดาเอฟซิลแหงซอกโตนึนมันล่อนโกซายางใจซิลแหงซีโดพือลายเดลโลบิเจวีอีโอบีเอสโอซีโอเจมิโอตุเลจิโดคุงบุนีมันโจกซิเลียอุนซองนิวอลเจกงหับนิดามีโอติติสกิ้งบูมุนิโซนึนคีเด16กิกะไบแรมออฟยอนดีโอกบุนเยโอลิโอแอบอลดงซี่เยโอลิโอโดบีโอบีโอกิมออฟซี่แควจอเอดซายงเฮลสุอิเซอุนิดาคาเมล่าซองเนงกึนวิโวกามาเอ็นยอนแก๊งโจฮันึนเฮกซิมโยโซยุงฮานาอิบนิดาไอเบียน V29 Pro 2026 เอโด 200 MP เมนคาเมลากาแทบจะเอโดโออิสโกชโยโดหวังยองเอเซโอโดมาเยอซอนยองแฮนซาจินอลเจกงหับนิดา เซนโซกาเคโอจินมังเกียมดิตายพายโยฮยอนี่ TTWO น้ำยอบาเมโดนีเอลอเฮียวกว่าชอชโลอีโอกเยเฮเจยอนซิเลียอุนยอกวามูลออีโอดอลสุอิเซลนิดาชอกหวางขาดมิดมังวอนเลนเจอเยโอกซีออฟกุไลดอดาออสโกโพตุไลเยอร์โมเดลนดีโอเจยอนซิเลียอุนบาเอกยองบันลี่เฮียวกวาลอบอยยุบนิดาทีโทฮันซาลาว AI ยองซังกีนึงดีโอกบุนโชโบจาโดชอนมังกะเชโอเลียมอันจองจิโอจิโกบูเดววาวยองซังกอควันยองเฮลสุอิเซลนิดาบาเอเตโอไลยืน 5,500 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงยงไลแองกุโลแฮลูจองจิ้วซายองกาเอโดคุงบุนแน่นจิโซกลีอีโอจิอุนบอยยุบนิดาโกซอกคุ้งจอนซอกโดเยโอกซี่เคยเฮียงซังดูโอแดน 20 บันเมนชอนบองไอซังคุ้งจอนเล่าสุอิซิโอแบปเปิลอินซันเกเซโอโดมาเยอยูยงฮับนิดาบาลยอโดเจ้าจับเฮียโออิซิโอจางสิกันเกอิมินายองซังควันยองงอฮาเดโอลาโดอันจองจิโอจินซองนิวอลยูจิฮับนิดามาจิมาชโลซิเลียซายงเกมอลอียาชิฮาจัมยอน Vivo V29 Pro 2026 New แดนซุนฮิซีอเปกแมนจออึนเซียเมดอโปนีอานิลาชอนเชเคโอจินซายงจายองนีโอมอลมาเยอเจลดาเดอุมึนโมเดลิเลนึนเนวคามอลจับนิดา UI New KK อวมฮาโกบางดูปลาซิโอซายองกาจิพยอนฮัมยอซันเดอร์เยโอกซี่พังบูไฮใจกว่ายองวาแกมสังดูดามันจกซิลิโอบีเอสอีอุปนิดา 5G ยองยอโดมาเยออันจองจิโอจิโกซอกโดโด TTWVN แอปนิดาโอนอลิบูนึนเยโอจิกาจิอิบนิดา Vivo V29 Pro 2026 New วัคซีนลีปีอุลายาชิว10ดาอื่นวอนซองดอวอลบยจูนึนเซียเมตูปนิมยอดิจาอิงวะซองหนึ่งคาเมลักคาจิโมเดลบูบุนิซอโกเวยบาลีเอ็นฮันโมเดลิบนิดา ไอเบียนลิบูกาดูมีดัสยอสตัมยอนโจฮายโยวากูด็อกอันลิมเซโอเลียงเคคาจิบาตักเดลลิบนิดาแกมซาแฮปนิดา